สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปกินแซนด์วิชให้ทุกคนดูนะครับ
ไม่แกะวะไม่แกะไว้ตั้งแต่แรกวะ
เป็นห่วงเป็นไงอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้า เขาทำให้เหงาใช่ไหม ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือเห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตา อีกคน เป็นห่วงเป็นไงอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้า เขาทำให้เหงาใช่ไหม ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตา อีกคน คือความผูกพัน